สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คุณยุ้ยก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศที่บ้านของคุณยุ้ยนะคะ ตอนเย็นนะคะว่า บรรยากาศมันดีมากนะคะ ทุกคนคือเราจะแพนให้ดูนะคะว่า มันดีมากนะคะ ทุกคน ก็ ดูนะคะ เมื่อกี้นี่ฝนมันเพิ่งตกไปนะคะ เมื่อกี้เนี่ยนะคะ ก็เลยอาจจะแบบ ชุ่มชื่นสักนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ดีมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะเราก็เอาแกงหน่อไม้มาให้คุณตานะคะ แล้วก็กำลังเดินทางกลับนะคะ เพราะว่าระยะทางระหว่างบ้านหนึ่งอีกกับอีกบ้านหนึ่งนี่ห่างกันเป็นกิโลกิโลเลยนะคะ ทุกคน คือแบบ มันดีมากค่ะ คือ เดินออกกำลังกายนี่ รู้สึกว่าทำให้ผอมได้เลยนะคะ ก็ ดีมากนะคะ ดูนะคะว่าบรรยากาศมันดีมากแค่ไหนนะคะ ก็จะมีแบบพวก แบบต้นกล้วยพวกแบบอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นบ้านสวนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ดีค่ะ ก็ทุกคนนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มี โรคโควิดระบาดนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการติดตามช่อง YouTube คุณยุ้ย Channel นะคะ ก็ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปบ่อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ แล้วก็ เพราะว่า ถ้ากลับไปศูนย์นี่ อาจจะไม่ค่อยมีคลิปลงนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งสำหรับการติดตามนะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย